มองเห็นภาพซ้อนแก้ไขด้วยค่าปริซึม ท่านทราบไหมครับ ปัญหาด้านสายตาไม่ได้จำกัดเพียงแค่ปัญหาสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับได้รับการตรวจวัดค่าสายตาอย่างละเอียดเลยนะครับ หลังจากที่วัดค่าสายตาเสร็จมาลองแว่นกัน สายตาข้างหนึ่งเอ้ามองเห็นชัด ตาข้างหนึ่งก็มองเห็นชัด แต่พอเปิดสองตาอ้าวทำไมมัวกว่า บางคนเห็นเป็นภาพแยกออกจากกัน หรือบางท่านเห็นภาพแบบเหลื่อมๆกัน ตาแต่ละข้างของคนเราครับ มีกล้ามเนื้อรอบดวงตานะครับ ทั้งหมด หก มัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับทำหน้าที่ในการกรอกตาซ้ายขวาเฉียงบนล่างนะครับ ถ้ากล้ามเนื้อตาของตาแต่ละข้างนะครับทำงานไม่สมดุลกัน ก็จะเกิดการมองเห็นภาพคนละตำแหน่งในตาแต่ละข้าง บางท่านนะครับเห็นภาพวัตถุเดียวกันเนี่ยนะครับ อันหนึ่งอยู่สูง อันหนึ่งอยู่ต่ำหรือบางท่านภาพเดียวกัน แต่ว่าเห็นภาพหนึ่งแยกออกอยู่ทางขวา ภาพหนึ่งอยู่ทางซ้าย อาการภาพซ้อนเหล่านี้ครับอาจจะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดก็เป็นได้นะครับ หรือจะมาเป็นทีหลังก็เป็นได้ โดยอาจจะเป็นจากโรคทางหลอดเลือดในสมองไปอุดตัน แล้วก็ทำให้การส่งสัญญาณประสาทที่ไปควบคุมกล้ามเนื้อนะครับทำงานผิดปกติ เนื้องอกในสมอง โรคไทรอยด์นะครับ หรือโรคเบาหวานนะครับเป็นต้นนะครับ โรคเหล่านี้ทำให้เกิดเป็นภาพซ้อนทางสายตาได้ครับ แต่บางคนนะครับเห็นภาพซ้อนจากการใส่แว่นที่ประกอบเลนส์ผิด center หรือบางท่านใส่แว่นตกใส่แว่นผิดตำแหน่งก็เกิดเป็นภาพซ้อนได้เหมือนกัน อย่างเช่นคนที่สายตาสองข้างไม่เท่ากันนะครับ ต่างกันเยอะๆ การที่ใส่แว่นตกลงมานะครับ ก็ทำให้การมองเห็นเนี่ยมันมองผ่านที่ไม่ใช่ center นะครับ เกิดปริซึมที่ต่างกัน ก็จะเห็นภาพซ้อน ขึ้นมาได้ครับ ภาพซ้อนแก้ได้ครับ หาสาเหตุให้เจอ แก้ด้วยการปรับตำแหน่งของแว่น แก้ด้วยการปรับ center ของแว่น หรือแก้ด้วยค่าปริซึม หากภาพซ้อนเกิดจากการมีรอยโรคนะครับ ก็จะแนะนำไปพบแพทย์นะครับ เพื่อทำการแก้ไขสาเหตุต้นเหตุนะครับ รักษาโรคก็จะรักษาภาพซ้อนได้ด้วยครับ